ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล2และอนุบาล3นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมลอยกระทงกันอีกแล้วนะคะ ภาพที่คุณครูให้เด็กๆดูก็คือภาพของกระทงที่ทำจากใบตองใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบกันนะคะส่วนประกอบของ การประดิษฐ์กระทงจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีอะไรบ้างคะ ส่วนที่หนึ่ง ใบตองใช่ไหมคะ แล้วเราต้องเตรียมเข็มกลัดด้วย ธูปเทียน ต้นกล้วย ดอกไม้นะคะ จะเป็นดอก ดาวเรืองก็ได้หรือจะเป็นดอกบานไม่รู้โรยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแบบนี้นะคะลูกต้นกล้วยใบตองเข็มกลัดดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนนะคะ เมื่อเราประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กระทงใบตองแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปก็จะเป็นภาพของกระทงที่ทำจากขนมปังนะคะ เขาก็จะทำออกมาในลักษณะของรูปดอกไม้เนาะอันนี้เป็นรูปดอกไม้เนาะเหมือนดอกบัว สวยไหมคะมีหลายสีเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระทงที่ทำมาจากกรวยไอศครีมนะคะ ซึ่งกระทงไอศครีมเนี่ยเราก็เด็กๆก็เคยปฏิบัติเคยประดิษฐ์กันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเทอมที่แล้วเนาะ ปีนี้เด็กๆจะประดิษฐ์กระทงแบบไหน ก็ ประดิษฐ์ได้นะคะแต่ขอให้เด็กๆทุกคนประดิษฐ์กระทงที่ทำจาก สิ่งของที่ไม่ทำลายน้ำเนาะลูกเนาะ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่า จะทำให้แม่น้ำไม่สกปรกนะคะ เด็กๆจะทำแบบไหนก็ สามารถทำได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานที่4นะคะเรื่องลอยกระทงขึ้นมาค่ะ ในใบงานเขาให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับภาพการจัดลำดับขนาดของกระทงให้ถูกต้องนะคะเรามาดู แถวที่1แถวข้างบนก่อนนะคะเขาบอกว่ากระทงขนาดใหญ่เด็กๆมาดูภาพที่1ภาพที่2และภาพที่3อันไหนคือภาพไหนคือกระทงขนาดใหญ่ให้เราทำเครื่องหมายกากบาททับลงไปนะคะ ต่อไป แถวที่2กระทงขนาดกลางอันไหนคะอันที่1ที่2ที่3มาดูจากภาพก่อนอันไหนคือกระทงขนาดกลางเราก็ทำเครื่องหมายกากบาททับลงไปนะคะต่อไปอันที่3กระทงขนาดเล็ก ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพไหนคือกระทงขนาดเล็กให้เราทำเครื่องหมายกากบาททับลงไปแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆลองไปฝึกทำดูเลยค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือพัฒนาอัจฉริยะ QS ขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเตรียมขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดหนังสือไปที่หน้า21ค่ะลูก วันนี้เราจะมาลากเส้นพาพี่ผึ้งไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้กันนะคะ ผึ้งอยู่ตรงนี้ ก็ดอกไม้อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ เราจะพาผึ้งไปทางไหนดี ที่เพื่อที่จะพาผึ้ง ไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ คุณครูจะมาทางนี้เด็กๆจะไปทางไหน ครูมาทางนี้เลยมาทางไหนดีนะ มาถึงตรงนี้ละ มาตรงนี้ดีกว่า จะปลอดภัยไหมนะจะเก็บน้ำหวานจาก ดอกไม้ได้หรือเปล่า เย้พี่ผึ้งก็มาเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ได้แล้วนะคะ เด็กๆลองไปทำของเด็กๆเลยค่ะ